โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี บ้านโป่ง เป็นขบวนรถด่วน เลขที่ แปด ห้า ต้นทางจากสถานี Krungthep Aphiwat ปลายทางสถานี Nakhon Si Thammarat ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ สาม ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is the express train number eight five from Krungthep Aphiwat to Nakhon Si Thammarat. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number three. Thank you.
แปดห้าวันนี้ก็ก็ผู้โดยสารต่างชาติหลายท่านนะครับ เมื่อกี้เลยสถานีประกาศภาษาอังกฤษไปด้วย มีคันที่เก้าชุดหนึ่งนะฮะ อันนี้มีคันที่ห้าอีก
ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งผู้สั่งปิดรถลงใช้ขึ้นลงที่บ้านโป่ง โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากรถด้วยครับ
Number five, this car. Yes.
ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งผู้สั่งปิดรถลงใช้ขึ้นลงที่บ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับทางด้าน ซ้ายมือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากรถด้วยครับรถจากเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถด่วนขบวนที่แปดห้านะครับต้นทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ปลายทางสถานีนครศรีธรรมราชครับ สถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีลำดับต่อไปครับ สถานีบ้านโป่งในนามองค์การรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสรับใช้ท่าน ขอขอบคุณครับ ที่สถานีบ้านโป่งสถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงที่บ้านโป่งโปรดใช้เวลาทางขึ้นลงนะครับทางด้าน ซ้ายมือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากบนรถด้วยครับ ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความทางขึ้นลงนะครับทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากบนรถด้วยครับรถจอดเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถ เร็วขบวนที่หนึ่งหกเจ็ดนะครับต้นทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ไปสถานี Kantang ครับ ส่งผู้โดยสารสถานีราชบุรีเพชรบุรีบ้านชะอำหัวหินเป็นสถานีลำดับต่อไปครับสถานีบ้านโป่งในนามองค์การรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
อยากนอนไม่นอนเลยไปนอนที่ไม่นอนเลย วันนี้ผมอนุญาตให้พี่นอน เพราะพี่ไม่พร้อมจะเดินทางอ่ะ